สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูจิ๊บเช่นเคยค่ะ วันนี้ครูจิ๊บจะพานักเรียนไปนับหนึ่งถึงสิบเป็นภาษาอังกฤษกันค่ะ ตัวเลขก็คือ number นะคะ number สะกดได้ว่า N U M B E R number แปลว่าตัวเลขนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ One O N E one หนึ่ง Two T W O two สอง อ่านตามครูจิ๊บอีกรอบนะคะ T W O two สอง เก่งมากๆเลยค่ะ ไปดูตัวต่อไปกันเลย Three T H R E E three แปลว่าสามค่ะ Four F O U R four สี่ Five F I V E five ห้า Six S I X six แปลว่าหกค่ะ อ่านตามครูจิ๊บอีกรอบนะคะ S I X six หกค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ Seven S E V E N seven เจ็ด Eight E I G H T eight แปด Nine N I N E nine แปลว่าเก้าค่ะ Ten T E N ten สิบ อ่านตามครูจิ๊บอีกรอบนะคะเด็กๆ T E N ten สิบ ดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ Zero Z E R O zero แปลว่าศูนย์นั่นเองค่ะ อ่า หมดแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ นับหนึ่งถึงสิบเป็นภาษาอังกฤษกันไปแล้ว อ่านตามครูจิ๊บกันได้ไหมเอ่ย นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวน ไปฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ หรือจะฝึกเขียนลงในสมุดก็ได้ค่ะ จะได้อ่านเก่งๆค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ